สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกับอีกหนึ่งงานนะครับ ก็คุณพี่ลูกค้ามีโครงอยู่แล้วนะครับ อยากจะใส่สเกล ก็ส่งมาให้ผมจัดการให้ก็ยินดีครับผม เสร็จแล้วนะครับกับ เฮลิคอปเตอร์ รุ่นเบลเกษตร สองศูนย์หก นะครับ ไซส์ สี่ห้าศูนย์ นะฮะ หล่อๆเลยนะครับผมใส่ไปแล้วก็เหมือนฮอใหม่ๆเลยนะฮะ เพราะว่าลงสเกลเข้าไปผมก็ทำการไล่เช็คอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ อันไหนที่มันไม่ดีแล้วก็จะเปลี่ยนออก อันไหนที่มันโอเคแล้วก็ใส่ให้คุณลูกค้านะครับ จะได้เล่นนานๆนะครับผม เล่นให้หายคิดถึงช่างไปเลยนะ โอเค มาทดสอบบินกันนะครับ ก็วิทยุเป็นไฟสกายของคุณลูกค้าเองนะครับ อ่า อ่า
แป๊บนึง
อ่า แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง โอเค นะครับ ก็ มีตัวเดียวที่ใช้งานโฮตัดคันเร่งนะครับ Turtle Hold โอเคนะครับ ตัวนี้ไม่มีล็อกตำแหน่ง ไม่มีล็อกความสูงนะครับ ใช้อัตโนมือล้วนๆนะครับก็พี่ลูกค้า
กำลังจะถามว่า
เล่นไปแล้วนะฮะ
กำลังจะถามเลยว่า จี พี เอส ไปไหน
อ๋อ จี พี เอส ไม่มี อ่า เสียบปลั๊กแล้วอย่าจับฮอ นิ่งๆ รอให้เฮดขยับสังเกต หนึ่ง สอง สาม
การหายใจด้วย การหายใจด้วย
อ่า ขยับแบบนี้ แล้วค่อยเล่นนะครับ แล้วค่อยใส่หน้ากงหน้ากากค่อยจับฮอ เอาง่ายๆนะฮะ โอเค ทีนี้พร้อมไปแล้ว มา ดู เรามาเบิ่งกัน
หากพวกเรากำลังสบายอ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs>
นะครับ คือทุกครั้ง เราจะเล่นก็คือต้องตัดคันเร่งก่อนนะครับ เผื่อบางทีมือไปโดนคันเร่งใบพัดหมุน
ซูมให้หน่อย
มันอาจจะเสียหายได้นะครับอาจจะเสียหายได้
อือฮึ อุ้ย เอ๊ะ เออ
นะอาจจะเสียหายได้นะครับ โฮนทีเนี้ย speed เป็นระบบ soft start แล้วก็มีระบบ glove รักษารอบนะฮะ แล้วก็สตาร์ทขึ้นไปเลยนะครับ สองขีดครึ่ง รอให้ใบพัดใบพัดหมุนจนสุดเสียง
บายบาย
แล้วค่อยๆเร่งจนกว่าฮอจะลอยนะครับ ฟัง
ฟัง ครับฟัง
อ่า เนี่ยสุดเสียงแล้ว จากนั้นเราก็ค่อยๆเติมนะครับ ค่อยๆเติมรอบมันก็จะขึ้นด้วย แล้วก็องศาใบพัดก็จะเปิดด้วย เห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้เป็น gyro mini kbar นะครับ อ่า สูงขึ้นหน่อย เออ ยกพีทก็เป็น อี แม็ก ศูนย์เก้า เอ็ม ดี นะครับ นะ ดูนะครับ เล่นมือเดียวด้วยนะฮะ สบายมากนะครับกับ ลำนี้นะครับ นิ่งนะครับ นิ่งแน่นอน อ่าเดี๋ยวเราจะไปทำการตรวจสอบพื้นที่เกษตรของเรานะครับ กับ สองไร่ครับ <laughs>
เถียงนะ
พื้นที่แค่สองไร่โอ้โหมีฮอนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
เถียงเถียงหน้าน้อยนะ
<laughs> เถียงนาหน่อย นะครับผมมาตรวจสอบความอุดมสมบูรณ์ ไร่ของเรานะครับ นะ นี่เกษตรนะครับผม บินสวยงามมากเลยนะครับลำนี้ มันเล่นง่ายจริงๆนะฮะดูนะครับ นิ่งครับ แล้วก็ รอบรักษารอบได้ดีนะฮะเห็นไหมครับ
เข้ามาหน่อย
ไม่ไม่โดดขึ้นไม่โดดไม่โดดลงนะฮะเข้ามาหน่อย คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ครับ
หันหน้ามาดิ
หันหน้าด้วยเหรอหันหน้าคนหรือนะหันหน้าฮอ
หันไปเรื่อยๆหมุนหมุนตัวโชว์ตัวหน่อยลูกโชว์ตัวหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย เออโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยเออ
ไม่ใช่เฮดวันเดอร์
<laughs> สั่งได้ดังใจโน
โอ้เบเกอร์เหรอ
อ่า
ทันเปล่าเบเกอร์สั่งได้ดังใจอะ
ไม่รู้คืออะไรไม่รู้เอออาไปกันอะ
รองเท้าเบเกอร์ไง <laughs> โฆษณาให้เขาอีก
อ่าไม่ใช่
<laughs>
โฆษณาแล้วหนึ่ง ตัดออกนะ <laughs> มาเดินแบรนด์
อ่า เดินแบรนด์ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นก็เรียกว่ารุ่นอัตโนมือแล้วกันนะครับ
พนมมือ
ใช่ต้องใช้มือควบคุมนะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวการหันหรือการทรงตัวนะไจโรก็จะช่วยทรงตัวระดับหนึ่งนะครับก็คือ อ่าการหมุนรอบตัวเองแล้วก็การเอียงซ้ายขวานะครับแต่ที่แน่ๆก็คือก็ต้อง control อยู่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าถ้ามันเอียงซ้ายแล้วถ้าเราไม่กันขวามันก็จะไปเลยนะฮะ แต่
ไปไหนอ่ะ
ก็ไปไปไหนสักที่หนึ่งอ่ะ <laughs> จนกว่ามันจะถึงพื้นอ่ะ <laughs> ก็ นะครับผมก็ ตัวนี้ก็ เป็นแบตเตอรี่ขนาด สองพันสองร้อย นะฮะ สามารถรับ สามพัน ก็ได้นะ สามพัน มิลลิแอมป์ก็ได้นะครับ ดูนะฮะ อ่าสูงไปเบาหน่อย ก็ ที่มันนิ่งได้ขนาดนี้ก็คือ มันต้องปัจจัยหนึ่งก็คือลมนะลมนิ่งนะครับ ลมไม่มามันไม่พัดไม่อะไรมันก็จะ ค่อนข้างจะนิ่งนะฮะทรงตัวง่ายนะฮะและความระดับความสูงความต่ำก็คงที่นะฮะ เห็นไหมเนี่ยถ้าเราไม่กันมันจะไหลไปเรื่อยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม นะฮะอันนี้ก็เหมาะกับคนที่เข้าใจเล่นเล่นเป็นแล้วนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะบินวนๆนะอ่ะถอยหลังนะ
ยังยัง
อ๋อยังนะ ก็ถามว่าซิ่งไหมมันฮะ
ถอยหลัง ถอยหลัง
ถอยมา ซิ่ง ซิ่งได้ด้วยนะฮะว่าไปนะทำเป็นเล่นนะฮะกับ gyro kbar ระบบ manual นะฮะเนี่ยดูนะครับ คือ ถ้าเป็น gyro ระบบ manual ก็ จะบินสู้ลมดีนะฮะแล้วก็ค่อนข้างซิ่งด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นแรงๆนะฮะเพราะว่า mechanic มันจะไปไวนะครับ เล่นบินช้าๆ slow สวยงามนะครับผม ก็ เป็นว่าเอาแค่นี้พอแล้วกันเอาเครื่องลงแล้วนะครับ
มือไปจับดิ มือไปจับให้มันลง
ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ ลองเอามือไปได้เลย
จะจะเข้าไปถอดแบตเตอรี่ ต้องตัดคันเร่งก่อนนะครับเพราะบางทีไปโดนฟุบเดี๋ยวใบพัดหมุน ทั้งคนแล้วก็ฮออาจจะได้รับ
ทดลองไง
บาดความบาดเจ็บแล้วก็ ของอาจจะเสียหายได้นะฮะ
ทดลองความเหนียวไง
โอ้โหไม่เหนียวหรอก
<laughs>
<laughs> มันหมุนแรงขนาดนั้น นะฮะ
เออ
ก็ การเล่นเฮลิคอปเตอร์ก็ต้องมีการ safety ดีๆนะครับเพราะว่ามัน เป็นของเล่นค่อนข้าง อันตรายระดับหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเข้าใจ วิธีการเล่น เขาเรียกอะไรนะ ดูแลความปลอดภัยก็ไม่มีปัญหานะฮะ safety safety อ่า ถอดฝาออกแล้วก็ดึงปลั๊กที่ฮอออก ครับพอดึงออกก็ ปิดสวิตช์ที่รีโมท วิทยุ โอเคแค่นี้นะครับกับการเล่นเฮลิคอปเตอร์ ลำนี้นะครับ Bell สองศูนย์หกนะครับผมเกษตร อ่า สวยงามก็ เสร็จแล้วครับพร้อมจัดส่งคืนคุณลูกค้านะครับผมก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่อง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับลำนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะก็พร้อมจัดส่งคืนคุณลูกค้านะครับผมนะ โอเคนะครับผมฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เหนื่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เหนื่อย